Pas marqué. Bah, il y en a pas.
สบายดีพี่น้องมื้อนี้
Ah là, il y en a un, regarde.
เออลูกสาว non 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 celui-là il est trop น้อยลูก มีอันใหญ่ล่ะข้างล่าง ลูกสาวข่อยบ่เห็นหมักแตงกวาหมู่เจ้าเอ้ย เห็นตัวน้อยพอได้จังหวะตื่นเต้นกระโดดโลดเต้นใส่ป้าลูกสาวข่อยได้จังบ่เห็น นะ
Il y en a pas.
โอ้ยอีร้อยมาเบิ่งนี่ลูกมาเบิ่งนี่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 เอ้ยเดี๋ยวดินั่งลงนั่งลง นั่งลง เอเลียเบิ่งทางในนี่นี่อีหยังลูกหลานนี่อีหยังนี่อีหยังน่ะ
Ah ouais.
ฮะพูดนะ
On peut prendre?
เก็บทันที
On prend?
เอ๊ะตายแล้วฝรั่งบ่ฮู้จักวิธีการปิดหมากแตงกวามันสิดึงหมดทั้งเครือแม่ โอ้ยแล้วกันแล้วกันลูกหลา
Ah, ça pique.
โอ้ยปักมือเพิ่นว่าพูนน่ะเบิ่งดูคนหมากแตงกวาเอออีร้อยอย่าจับโนอีร้อย
Ça pique.
บ่จับลูก โอ้ยตายหมดแหละพี่น้องเอ้ยหมากแตงข่อย ปิดหมากแตงกวาบ่เป็นพี่น้องพี่น้องเอ้ย <laughs> เลยเดาดี
Comme ça?
เออ
Attends, ça pique.
No บ่ปิกลูกเพิ่นว่าโอ้น้ำมันปักเพิ่นว่าป้าโดยปิกลูกฝรั่งน้อย โอ้ยหมู่เจ้าเอ้ยลูกสาวข่อยเก็บหมักแตงบ่เป็นเห็นพอได้จังตื่นเต้นหาเก็บบ่เป็น อีร้อย เขาบ่ได้ให้ดึงแนวนั้นลูกอะต้องเดี๋ยวแม่บอกเดี๋ยวแม่บอกอะต้องเอ้ยเดี๋ยวดิเบิ่งนะ เวลาเราปิดนะลูกปิดแบบนี้แล้วก็เลยกาดลาละขวัญมันนี่จุบะเสียซ้ำปิดกับบ่เป็นโอ้ยสมชื่อว่าลูกเคิงโอ้ผู้กินทันทีเลยลูกสาวหละเออนางดีใจเดี๋ยวเห็น <laughs> มาเห็นหมากแตงกวาแม่พอดึงห้าวใส่ทันทีแต่ว่าที่นางเห็นน่ะคือลูกนี่พี่น้องเอ้ยนางว่าสิปิดลูกนี่เอ้ยลูกสาวข่อย เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวดิหันมาดูมืนตาใหญ่ๆ <laughs> โอ้ยใส่เอ้ยเดี๋ยวดิพูนนะได้แล้วแล้วก็ป้อนเข้าปากเลยพี่น้องเอ้ยบาแล้วแม่ชวนมาสวนบ่ได้อยากมานำ <laughs> ที่สำคัญ ปิดหมากแตงกวาก็บ่เป็นโอ้ยเนาะขอยก็หัวขวัญซะดอก <laughs> เออเราดิ c'est pas comment ramasser c'est incroyable. <laughs> โอ้
Mais je sais comment les manger.
เพิ่นว่าข่อยเก็บบ่เป็นแต่ข่อยกินเป็นได้เพิ่นว่าโอ้ยลูกสาวเอ้ยลูกสาวมื้อนี้พามานำเพิ่นปิดเทอมแล้วมีแต่อ้ายปันโชคบ่ได้มาเพราะว่ายังเรียนอยู่อีกอาทิตย์หนึ่งเนาะอีก3มื้ออะไรก็ได้พุธพฤหัสศุกร์กับมื้อสุดท้ายแล้วก็ปิดเทอมแหละมาเห็นหมากแตงกวาผัดได้จังหวะกระโดดใส่พี่น้องเอ้ยแต่ก็ปิดเกือบดึงทั้งเครือของแม่ไปหมดเลย เกือบดอนเกือบนางถอนไปทั้งเครือเนาะ <laughs> ลูกสาวหล่าเอ้ย กินโลดลูก อีหลอยกินโลด แซ่บบ่ลูกหล่า แซ่บบ่ แซ่บหลายบ่ เว้าแหน่กว่าเฮ้ย แซ่บๆ เว้าดูลูกหล่า ลูกสาวหล่า มื้อนี้บ่แม่นหยังดอกพี่น้อง เอาลูกสาวมานำ บ่ เอ้ย ดาวดีกินโลดลูก สิมาลิใบหมากพริก เพราะว่ามีความรู้สึกว่าต้นพริกใบมันหลายเกินพี่น้องเอ้ย อย่างเช่นต้นนี้ มีความรู้สึกว่าใบมันค่อนข้างหลาย ก็เลยสิมาเอาออกไปนำ เพื่อที่จะให้มันแตกกิ่งแตกก้านเนาะ ก็เลยชวนลูกสาวมานำ <laughs> บ่คิดว่านางสิเห็นหมากแตงกวาแล้วนางสิตื่นเต้น มาย่างเลาะรอบหนึ่งแล้วนางบ่เห็นจักหมากหมู่เจ้าเอ้ย นางบ่เห็นจักหมาก พอแค่แม่ซี้บอกแค่นั้นแล้วกระโดดใส่ดึงไปทั้งเครือ เกือบ เกือบ ฮัลโหล ฮัลโหล พี่น้องเอ้ย มาเก็บใบหมากพริก ใบมันหลายโพด เพราะว่ามีความรู้สึกว่ามันบ่ได้ดกหมาก ตอนนี้มันดกใบมัน ก็เลยสิมาลิออก ให้ลูกสาวมานำ มื้อนี้ลูกสาวเป็นตากล้อง เอื้อยดาวดีคือคาเมราแมนมื้อนี้ ก็เลยว่า ใบที่เก็บออกนี่ว่าสิเอาเมือปั่น แล้วไปกองเฮ็ดน้ำยานางแช่ตู้แข็งไว้ที่จะ หมู่เจ้าเอ้ย เพราะว่ายานางอยู่พี้หากินยากเนาะ อยู่พี้เนาะ ทั้งใบทั้งหมาก คันว่าพื้นพริก มีประโยชน์หมดพี่น้องเอ้ย ใบก็สิไปปั่นเฮ็ดน้ำยานาง ไปกองเอาแต่น้ำมันไว้ แล้วก็สิไปเข้าตู้แช่แข็ง เพราะว่าคันนั้นแหละเหมือนมีความรู้สึกว่า มันดกแต่ใบมัน ใบมันหลายโพดเลย มันบ่ค่อยแตกกิ่ง อันนี้ก็คิดเอาเองดอกว่า เผื่อว่าเฮาเด็ดใบออกแล้ว มันอาจสิแตกขึ้นไวก็มีหั้นนะ อันนี้คือความคิดของเฮาเองเนาะ ก็บ่ได้มีความรู้หยังพิเศษดอก ก็คิดเอาเอง จินตนาการเอาเองพี่น้องเอ้ย เพราะว่าใบพริกนะ เวลานั้นแหละมันเขียว มันเขียวดีเนาะ เอามาแทนยานางก็ได้ ส่วนหลายคนลาวเขาสิใส่แบบนี้กัน ถ้าหากเขาหายานางบ่ได้ เขาก็สิเอาใบพริกเนาะ กะยังพอจดจำสูตรอันที่คนลาวใส่อยู่ได้เลยก็ได้พี่น้องเอ้ย ยังพอจดจำได้อยู่ งง พริกแม่นหยังมันคือหลายแต่ใบแท้หมู่เจ้า บัดต้นคือบ่ได้ใหญ่ แต่ใบน่ะหลายหลาย เอาออกส่ำหนึ่งก็บ่ได้เอาออกหมดดอก เอาออกพอดีพอดี เพราะคิดว่าอยากให้ต้นอื่นมันใหญ่ อันใบหลายละคิดย้านว่ามันสิเอาฝุ่นเอาปุ๋ยไปหมดเนาะ ใบมัน ก็เลยมาหลีกออก โอ้ หมู่เจ้าเอ้ย ได้ยินอยู่บ่เสียงจักจั่นฮ้องนะ อยู่ฝรั่งเศสช่วงนี้มันกำลังเข้าหน้าฮ้อน จักจั่นหลายหลายพี่น้องเอ้ย แต่เสียงสนั่นหวั่นไหวนี่นะ คือเสียงจักจั่นมันฮ้อง ถ้าว่าเป็นบ้านเฮาเนาะ ป่านนี้กะ เขากะจับใส่ของแล้วกะเอามาจิ้มแจ่วนั่นแหละเนาะพี่น้องเอ้ย เว้าไปแล้วข้อยกะคิดอยากอยู่ได๋ หากบ่กล้าเก็บมากิน เพราะลูกสาวลูกชายเห็นแหละ เขาบ่ให้เฮ็ด เขาย้าน แล้วกะเขาว่าแม่ทำลายอันอิหยังธรรมชาติโพดว่าซั่น ของอาหารบ่ได้ตายทุกข์ตายยากนางว่า นำห้างบ่ได้ตายทุกข์อาหารนั่นเครื่องอยู่ของกินว่าซั่น บ่จำเป็นต้องกินจักจั่น ก็เลยบ่กล้ากิน เอ้ยเนาะ คันไปบ้านนาบ่อนี่เสียงสนั่นหวั่นไหวแบบนี้นี่มันก็บ่เหลือแล้วพี่น้องเอ้ย เฮาก็ไปหาติดจักจั่นโลดแหล้วเนาะ เลิกงานเลยว่างๆ ก็เลยเนาะ คันสมมุติเนาะพี่น้อง นี่คันเฮามาปั่นไว้เฮ็ดน้ำยานางกะสิได้อยู่ประมาณใส่แกงหน่อไม้รอบหนึ่ง กะถ้าต้นใดมันใหญ่แล้วกะคืออย่างต้นนี้นี่มันใหญ่แล้วกะใบมันค่อนข้างหลาย กะสิหาเก็บออก ฮ้อนแดดหมู่เจ้าเอ้ย ช่วงนี้กำลังฮ้อนๆ แดดๆ คันอากาศกะสิประมาณระดับเมษาเลยแหละ ถ้าเป็นบ้านเฮาก็ได้ เกือบๆ สิส่ำสงกรานต์นะ ความฮ้อนพี่น้องเอ้ย มีความรู้สึกว่ามันเริ่มอยากออกดอกแหละ ออกดอกจั่งใดคือว่ายังต้นน้อยๆหนึ่ง ลูกสาวข่อยนะฮ้อนแดดนั่งอยู่ฮ่ม มาเด้อ มาฟังเสียงนกเสียงจักจั่นฮ้องเด้อ สนั่นหวั่นไหวม่วนเด้อพี่น้องเอ้ย มาเก็บใบพริก กะ เอ้า กะบ่ทันได้ใหญ่ เก็บกะพอส่ำนี้แหละเนาะพี่น้อง ได้ส่ำนี้ เสียมือปั่นเฮ็ดน้ำยานางแช่ตู้แข็งไว้ หั้นแหละ จั่งใดกะเนาะ จักเพื่อนๆพี่ๆสิแนวใดจั่งใดกะขอขอบคุณเด้อ ที่เข้ามาฮับเบิ่งและฮับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันเด้อ ช่องน้อยๆของอ้ายปั้นโชคนี่กะ ยังต้องการและกะอยากได้กำลังใจอย่างหลวงอย่างหลายอยู่พี่น้องเอ้ย จั่งใดกะเข้ามาฮับเบิ่งฮับชม และกะไผผู้เข้ามาแล้วกะขออันนี้ให้ข่อยแหน่เด้อหมู่เจ้าเอ้ย เนาะ ไปละบาดนี้ เก็บแล้วเรียบร้อย เพราะว่าที่เหลือมันยังน้อยอยู่ โอเค เจอกันนะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย